เอา Senna มาแล้ว
For the dead, I bring rest.
drop ห้าเลยเหรอ เฮ้ย Darkness ด้วย ไอ้เหี้ย Senna โอ้ Senna เป็น Darkness ด้วยเหรอ When I'm summon or attack create a darkness in hand if you don't have one your damage and kill spell accelerate too fast accelerate too fast Holy shit My my I have seen you slay สามบวก unit with spell or an ally Lucian die เฮีย Lucian ตายว่ะ <coughs> แต่เป็น I have seen นะ ก็คือ Senna เนี่ยต้องเห็นเราฆ่า unit สามตัวขึ้นไปด้วย spell ด้วย spell ด้วยนะ ก็คือ trade ตายอะไรงี้ไม่นับนะ ต้องใช้ spell ฆ่ามันให้ Senna เห็นเนี่ยสามตัว หรือว่า Lucian ฝั่งเราตาย <laughs> ไอ้โง่ Lucian ขยะ
You could say I got a life wish.
<coughs> Senna Veigar ว่ะอย่างนี้
Hello, love.
Feels good to hear that again.
เฮ้ยแล้วแก๊ง Sentinel มาเต็มเลย เฮ้ย แล้วการ์ดอะไรมานั่นอ่ะ
Ready to fire!
เฮ้ย Darkness Darkness เป็น fast อ๋อ Senna จะทำให้ Darkness เป็น fast เชีย Senna ทำให้ Darkness เป็น fast ทุกคน
Demacia sends its regards. Eye forward.
Darkness จะเป็น fast เพราะ Senna <laughs> กูเห็นภาพแล้ว
Burn away the shadows.
กูเห็นภาพแล้ว กูเห็นภาพเลยอ่ะ กูเห็นภาพเลยอ่ะ กูโอ้โอ้ยเฮียเฮียระดาบดาบดาบเป็น fast ดาบดาบเป็น fast โอ้โหกูเห็นภาพโอ้กูเห็นภาพ Ruination ได้ไหมอะ Ruination ได้ไหม <laughs> กูเห็นภาพ Ruination เป็น fast ได้ไหมอะมันมันเป็นการ์ดคิวเหมือนกันอะโฆษณามาไอเวนกด sub ดิ จะได้ไม่เห็น <laughs> กด sub ดิ Oh my god When am summon or attack create a darkness in hand if you don't have one your damage and kill spell accelerate too fast and cost one rage เฮ้ย flip ไม่เก่งมาก เท่ากับว่า Senna เป็นตัวที่ไม่ต้องการ flip ก็ได้ เพราะว่า flip แล้วเนี่ย มันก็แค่ลดค่าร่ายเอง เพราะงั้นไม่ต้อง flip ก็ได้เว้ย แค่ลงไปเปล่าๆก็เก่งแล้ว แค่แค่ลงไปเปล่าๆก็เก่งแล้ว Senna ไม่ไม่ต้อง flip ก็ได้นะ โอเค โอเคเฮียเก่งสัตว์โอ้ Senna เก่งจัด <coughs> โหโคตรเก่งอ่ะ คือเนี่ยใช่ปะ flip flip มันแค่เพิ่มมันแค่เพิ่มตรงลดค่าร่ายมาเอง cost one rage แต่ว่าไอ้ความสามารถตรงนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลยอ่ะ โอ้มัน
Come out and play.
Don't have any warning shots.
โห
Lucian!
<coughs>
We're bigger than giants. We're giants.
เอ้ย ขอบคุณบาคาริสครับผม
จัดไปดิ
จัดไปดีขอบคุณมากครับ เป็นเวลาห้าเดือนแล้วขอบคุณมากครับ อันนี้อะไรอ่ะ Ixtali Sentinel อ๋อ มันเป็น Sentinel ของ Ixtal ไง ใช่ปะเป็น Sentinel ของ Ixtal อันนี้ When am summon create darkness in hand if you don't have one when you play your next darkness this round copy it targeting the <coughs> กูจะอ้วก Copy it targeting the enemy nexus
Like Senna to die.
Lifesteal
Lot like living. Pain, fear, and hope. Bury fear, bury doubt. Darkness and light. But I love right first.
เชี่ย Darkness เป็น fast Darkness เป็น fast Darkness เป็น fast ยิงหน้าพัง
Turn it against them.
เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ ดิวห้าดิวเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ ไตบีเป็น fast
Battle's done. Back to the war.
เดน่า form a unit โอ้โหเดน่า form a unit ค่าไล่หกโอ้โหมาทันเนาะทันทันทันอยู่ โอ้ เก่งเกินเฮียโคตรเก่ง rune fast rune ต้อง fast ปะมันเป็น kill spell อะโอ้เฮีย Senna เก่งจัด โอ้สมแล้วที่รอคอย สมกับการรอคอยเฮียๆเก่งเฮียๆเก่งแบบ เก่งอ่ะ มันเก่งเก่งเก่งอ่ะ Senna คือเก่งเก่ง มีอะไรบ้างวะที่มันจะแบบเป็นฟ้าแล้วมันจะเก่งอ่ะ เดี๋ยวเข้าเกมไปดูเลย เดี๋ยวเข้าเกมไปดูเลย แล้วใบเก่ายังอยู่ป่ะพี่ ใบเก่าคืออะไรหรอ หมายถึงอะไรวะ หมายถึงอะไรใบเก่าคืออะไร rune มัน kill all unit เออ rune มัน kill unit ใช่ไหม Senna ไง อยู่อยู่อยู่ใบเก่าก็เป็น follower เหมือนเดิมไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ่อ spell spell มันมันเลือกแต่เป็น slow ได้ไหมอะ ฮะ slow ได้ปะ slow spell thermo แบบ thermo แบบ fast เงี้ยเหรอ go hard แบบ fast พิก pack your bag แบบ fast pack your bag ได้ปะ มันเป็น damage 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 แล้วก็ Q spell นะ damage แล้วก็ Q spell damage แล้วก็ Q spell อืม ที่ไม่กูโลกจัดเจอ Senna เสียทรงเฮียเสียทรงจริง เสียทรงจริง คือแบบ แม่ง so good ว่ะ Avalanche fast Decimate fast ปะล่ะ <laughs> ได้ดิ Decimate ได้เพราะเป็นดิวสี่เชี่ย Decimate fast ว่ะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง Decimate fast speed ชุนโป fast ไอสัตว์ ชุนโป fast ไตบีม fast ไง Withering Mist fast เนี่ยเห็นไปแล้ว Holy shit Two shot barrage fast <laughs> เชี่ยหน้ามันจัด หน้ามันจัดเลยอ่ะ นี่ไง Sky Descent fast ไง Ruination fast ไอ้สัส โอ้โห โอ้โห my god Ruination fast ลองคิดภาพตามดูดิ Ruination เนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่แบบ เชือกมึงลงแบบแบบเราเราเล่นเราเล่นใช่ปะแล้วเราเป็นฝั่งที่แบบเปิด mana Ruination ใช่ปะ คืออีกฝั่งก็จะแบบเราจะแบบว่ามึงลงมาดิ มึงลงมาดิมึงลงมาดิแม่งไม่ลงแม่งตีเลยอ้าวเฮียโดน damage ดิ เฮียถ้ามี Senna คือไม่โดนแล้วนะแบบแม่งไม่ลงอ่ะแม่งแบบเฮียกูตีละ กูก็ Ruination fast ไปเลยสัตว์ โอ้ย Holy shit มีอะไรอีก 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 อืม Meteor Shower แบบ fast ได้แค่อันเดียวเนาะ ของทากรได้แค่อันเดียว เป็นแค่ได้แค่ Meteor Shower โอ้โห เก่งเกินเนาะขอดูฉาก flip อีกทีหนึ่ง ฉาก flip อีกทีหนึ่ง
Sentinels, carry the darkness! Fight for the light!
Come out and play.
Don't have any warning shots.
เชี่ยโคตรเด็ดอะ ขอที่เถอะวะ กูชอบมากเลยดาบเป็น fast เนี่ย
Carry the darkness! Fight for the light!
กูสามารถเล่น Senna สาม deck ไปแข่ง World ได้ไหมอะ
Come out and play.
Don't have any warning shots.
Senna.
Lucian! What was it like, Senna?
โอ้ my god โอ้ my god เชี่ย เสียทรงว่ะ อันนี้อะไรอะ Dawning Shadow Kill an enemy and give all enemy ลบสองลบศูนย์ ก็เหมือน Vengeance อะเหมือน Vengeance แต่ว่าเป็นลบสองลบศูนย์ this round ด้วย enemy ด้วยนะ enemy ทุกตัวนะ เหมือน Vengeance แล้วก็แบบลบ attack อีกเหี้ยมาจัด Slow spell หลายใบที่ออกมาพร้อมเซตเวียโก้แต่จะไม่ได้ใช้ใน deck เวียโก้ เออ อันนี้อะไร Des and Ada When am summon create a darkness in hand if you don't have one your next darkness this round cost ศูนย์ and deal two and deal two to all enemy เหรอ Darkness จะ deal two to all enemy ได้ด้วยเหรออ๋อระดับแปดนะ เป็น and summon create แต่ว่าต้องเป็น your darkness this round นะ ก็คือ darkness round ต่อไปเนี่ย จะไล่ศูนย์แล้วก็ทำสอง damage ใส่ all enemy ด้วย Oh my god Piercing Darkness Drain ห้า from a unit อันนี้อ่านว่าอะไร Beru Sentinel อ่ะ The first time you slay a unit with a spell grant me บวกสองบวกหนึ่ง ตัวมันเองก็จะเป็นห้าสี่ดอกสามอืม เป็น fearsome ด้วย อืม Demacian Steel The first time you slay a unit with a spell grant me บวกสองบวกหนึ่ง drop หนึ่ง สามสาม drop หนึ่งสามสามเลยเหรอ โอเค แต่ว่าต้องใช้ spell ฆ่า ก็น่าเป็นแบบพวก Wild Feed อะไรพวกนี้ Watcher on the Eyes Each round the first time you slay a unit with a spell deal สอง to the enemy nexus ใช้ได้ Mist Keepers Each round the first time you slay a unit with a spell summon an ephemeral mist wraith เฉยเฉยเฉยๆ Ixtali Sentinel เฮ้ย landmark ใหม่ ค่อยดูแป๊บนึง When am summon create darkness in hand if you don't have one when you play your next darkness this round copy it targeting the enemy nexus Solaris Sentinel When am summon create a darkness in hand ตัวนี้ก็ใส่อะตัวนี้ก็ใส่เอามาเล่นคู่กับเวกากับเด็กเนี่ยเออเพราะว่าเป็น drop สองสามเอ้ยเป็น drop สามสามสองแล้วก็ให้ darkness เรา ก็แจ่มอยู่ Catalog of Regrets Round start create in hand a fleeting copy of non fleeting spell you cast this เอ้ย you cast last round เอามา copy อะไรอะ copy darkness เหรอ copy darkness ได้ เอามาตั้งทิ้งไว้แล้วก็ copy darkness โอ้ shit โอ้อยากเล่นเลยวะอยากเล่นเลยวะอยากเล่นเลยวะไม่ไหวแล้ววะเชี่ยอยากเล่นวะเกินอ่ะมันเกินอ่ะมันเกินมันเกินอ่ะเกินอ่ะ Darkness ไม่ fleeting ใช่ Darkness ไม่ fleeting ก็กรอบได้ มัน create in hand อะ fleeting of อะ fleeting copy of a non fleeting spell ก็คือเอ่อสร้าง fleeting ของการ์ดที่ไม่ใช่ fleeting spell ที่เราไล่ในราวที่แล้ว โอ้การ์ดใหม่น่าเล่นชิบหายเลย Senna Veigar กูจะเอาไปแข่ง World กูจะเอา Senna Veigar ไปแข่ง World Senna Veigar Senna Veigar กูจะไปแข่ง World ด้วย Senna Veigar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  อ่าเคสลินทีโมป๊อปปี้ลูลูสาม deck แข่ง World เจอกัน คือเหมือนที่ผมบอกไปตอนต้น stream ปะว่าว่าการ์ดชุดเนี้ยมันเข้ามาเพื่อแบบเปลี่ยนแปลง playstyle ของเกมนี้จริง ๆ อ่ะ แม่งเปลี่ยนแปลง playstyle จริงมึงคิดดูเกมเปิดมาหนึ่งปีแล้ว มึงไม่เคยสามารถใช้ slow แบบ fast ได้อะแต่เซตนี้ทำให้มึงได้อะ คือมึงเล่นเกมนี้มาหนึ่งปีอะไม่เคยที่แบบมึงจะสามารถไล่ spell ที่มันเป็น slow speed ด้วย fast speed ได้อะ แต่เนี่ยเซตนี้มาเนี่ยแม่งทำได้แล้วอะ คือแม่งแบบแม่งจะเปลี่ยนแบบเปลี่ยน เปลี่ยนเป็น แอล อาร์ สองจุดศูนย์อะเปลี่ยนเป็นเกมใหม่ไปเลยอะผมว่า playstyle แม่งก็จะเปลี่ยนไป หลายๆอย่างที่คุณอาจจะไม่เคยต้องระวังอาจจะต้องระวังมากขึ้น วิธีคิดวิธีเล่นแม่งจะเปลี่ยนไปเว้ย โอ้ fuck art เซตนี้นอกจาก Senna drop หนึ่งตัวอื่น art ไม่ค่อยสวย อืม ผมว่าตัวอื่นอะผมโอเคนะ ยกเว้นใน landmark เนี่ย ผมรู้สึกว่า landmark เนี่ยมันไม่สวยเอาซะเลยว่ะ อืม ส่วนใบอื่นผมว่ามันมันก็ก็ใช้ได้อ่ะ อืม ก็ใช้ได้ มี landmark แหละที่ผมมองว่าเออ landmark เนี่ยการ์ด art ไม่สวย อันนี้ก็ยังสวย นี้ก็ใช้ได้ <sighs> มีเปลี่ยนฟ้าเป็น burst ไหมใจเย็น Senna จะคู่กับแชมป์ตัวไหนได้บ้าง ตัวไหนได้บ้างเหรอ เวก้าแล้วหนึ่ง แต่ Senna มันมาแนว flex ว่ะ มัน flex แบบว่า flex มัน flex แต่ว่าภาพที่เห็นง่ายสุดคือภาพกับเวก้าเว้ย แต่ว่ามันก็ flex อะตัวมันก็ flex เพราะว่ามันเอาไปอยู่ใน deck ไหนก็ได้ที่มันใช้ slow spell อะ ที่เป็น slow spell ที่เป็นใบยิงใบฆ่า deck ไหนก็ได้ อาเฟริออส ปืนอาเฟริออสแบบ fast speed เฮ้ย เฮ้ย ปืนอาเฟริออส fast speed ไง buff buff fast ไม่ได้ buff ไม่ได้ ไม่ได้ มีแพนด้าไม่ได้ ไม่ได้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  มันต้องเป็นใบยิง ต้องเป็นใบที่ทำ damage กับใบฆ่า มันมีแค่คาริบัมที่ยิงได้เป็น fast speed แค่นั้นที่เหลือเป็นใบ buff ไม่ได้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  ไม่ได้ไม่ได้กูตกใจเลยกูตกใจเลย กูตกใจไปด้วยเลยเมื่อกี้ มีอะไรอีกวะ Senna เวก้าคู่ Legion อะไร เอ่อ ถ้าจะเล่นให้มันเป็นแบบเป็น full Darkness จริงๆ มันก็ต้องเป็น Bandle บวก เอส ไอ อ่ะ อืมต้องเป็น Bandle บวก เอส ไอ อ่ะ ถ้าแบบเป็น full เป็น full เลยนะ ไปใส่นี่ไง ไปใส่ deck burn ก็ได้ <laughs> Decimate fast อ่ะ สนปะล่ะ ลักซ์เออลักซ์ลักก็ได้ปะลักก็เป็น ลักก็จะเป็นไล่แบบ fast ได้อะไอใบศูนย์ของมันอะ เออว่ะลักซ์ก็ได้ โอ้ โอ้อยากเล่นแล้วอยากเล่นแล้ว อยากเล่นแล้ว อยากเล่นแล้วครับ แลนด์มาร์คซีเรียน อืม Piercing Darkness Flip พอดีด้วย เออว่ะ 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 Piercing แล้วลักได้พอดีเลยว่ะ เชี่ยแล้ว โอ้ Piercing ก็ยิงห้าเดนห้าแล้วลักก็ยิงอีกทีปั้ง อย่าลืมใส่ดูเซียนเอ็กหนึ่งตัวด้วยนะ <laughs> จะเล่นเหรอ <laughs> แต่ผมชอบผมชอบ Senna เว้ยตรงที่ว่า มันไม่ต้องการอัพเวลอะ เออ คือมันเป็นแชมเปี้ยนที่แบบ เวลหนึ่งก็เก่งแล้ว คือเวลหนึ่งลงมาแม่งก็เก่งแล้วอะ เวลหนึ่งลงมาก็คือได้ได้ Darkness แล้วอะแล้วก็คือกูไม่ต้องอัพเวลก็ได้อะอัพเวลมากูก็เพิ่มมาแค่ลดค่าไล่ ลดค่าไล่การ์ดมันหนึ่งใบ ค่าไล่การ์ดที่เป็นคิวกับ damage spell อะแค่ก็แค่ลดค่าไล่หนึ่ง mana แต่ว่าไม่ต้องอัพก็ได้เพราะว่าผลคือแค่ผลจากการที่ปรับจาก slow เป็น fast ได้แม่งก็โคตรจะดีมากๆแล้ว แม่งคือดีมากๆแล้วอ่ะ ดีแบบสุดๆแล้วอ่ะ แล้วอย่ามีคนบอกนะ drop ห้าสี่สี่เองนะครับ อย่านะ อย่ามีอย่าให้กูเห็น อย่าให้กูเห็นนะ ในกลุ่มเนี่ยกูว่าเดี๋ยวมันต้องมีไป ผมว่า Senna อ่อนครับ drop ห้าสี่สี่เอง เออ ตายง่ายไป ตัวมันต้องยืนอยู่บนบอร์ดอะมันตายง่ายไป ผมว่าเล่นยากครับอะไรเงี้ย อย่าให้กูเห็นนะ อย่าให้กูเห็นนะสัตว์จริงๆ ลงมาได้การ์ดฟรี มี quick attack แถม slow spell กลายเป็น fast <laughs> นั่นคือที่สุดแล้วอะที่สุดแล้วอะ คิดว่าเล่นกับคาม่าโหดไหมหรอ อืม ไม่อะ ผมยังไม่เห็นความจำเป็นที่ต้องเอาไปเล่นกับคาม่า คาม่ามัน มันไม่ได้ ทำไมต้องไปเล่นกับคาม่าวะ ถ้าเล่นกับถ้าเล่นกับคาม่าผมว่าไปเล่นกับเวก้าแม่งดีกว่านะ ถ้าจะแบบคือ คือ Senna เนี่ยมันปั๊ม damage ให้ Darkness ไม่ได้นะเว้ย ตัวที่จะปั๊ม damage ให้ Darkness ได้คือเวก้านะ Senna ทำได้แค่สร้าง Darkness ขึ้นมาแต่ว่ามันก็จะเป็นสอง damage ไปจนวันตายอ่ะ มันปั๊มไม่ได้ Go Hard ถ้าเรามีสองใบบนมือแล้ว Senna เล่น มันจะนับว่าเป็น cost หนึ่งปะ Go Hard ถ้าเรามีสองใบบนมือแล้ว Senna เล่น คือยังไงวะ Go Hard ถ้าเรามีสองใบบนมือ แล้ว Senna เล่นมันจะนับว่าเป็น cost หนึ่งปะ ผมงงอะ stack ไปสองใบอะเหรอ น่าจะได้นะ น่าจะได้ น่าจะเหมือนคาม่ากับแพ็กอะ น่าจะได้ เชี่ย ที เอฟ Senna Go Hard <laughs> เดือดว่ะ เดือดเกินอะตอนเนี้ยเดือดเกินอะ คือ ไม่คิดเหมือนกันนะว่ามันจะมีการ์ดสไตล์นี้ออกมาแบบการ์ดสไตล์ที่แบบทำให้จาก slow เป็น fast ได้ slow ที่มีอยู่ตอนนี้ไปไหนเก่งบ้างเหรอ Ruination ไง เราสามารถใช้ Ruination แบบ fast speed ได้แล้วนะเว้ย deck control อ่ะคุณลองคิดดู deck control อ่ะ ปกติเนี่ยต้องแบบเฮ้ยมึงลงมาก่อนมึงลงมึงลงมาก่อน ลงเพิ่มดิลงเพิ่มดิแม่งไม่ลงแม่งตีเลยเอาไอ้สัตว์แตก อะไรแบบเนี้ยอันนี้คือแบบแม่งแม่งแบบแม่งไม่ลงแม่งตีเลยอ่ะกู Ruination แบบ fast อ่ะโดนเด คัมเบิลเออคัมเบิล fast ได้ใช่ เนี่ยก็ thermo แบบ fast ก็ได้นะธรรมดาแบบ ธรรมดาแบบเอ้ยมึงลงมาก่อนเดี๋ยวกูค่อย thermo อะไรเงี้ยแล้วกลายเป็นเราโดน damage อันนี้เราสามารถ thermo แบบ fast ได้ถ้าเรามี Senna เราสามารถ go hard แบบ fast ได้ เชี่ยดีจัด เราสามารถ decimate แบบ fast ได้ด้วยปะ เนี่ยเราสามารถ crumble แบบ fast ได้ crumble fast ได้ ใบนี้ fast ได้ ชุนโป fast ได้ ไตบีม fast ได้ Withering Mist fast ได้ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะได้ใช้แล้วก็น่าจะได้เห็นเยอะสุดก็คือ Withering Mist เว้ย น่าจะได้เห็นน่ะ เพราะว่าจริงๆใบมันเก่งนะ แต่ว่าเป็น slow เนี่ยมันมันบางทีมันก็ใช้ยากไป แต่ว่าถ้าเป็น fast เนี่ยแม่งโคตรเก่งเลยใบเนี้ย ถ้ามันไล่เป็น fast ได้อะคือเก่ง แล้วก็เล่นกับการ์ดใหม่นี่แหละเนี่ย Piercing Darkness เนี่ย Piercing Darkness เนี่ยก็เก่ง เล่นกับใบนี้ก็ได้เนี่ย เล่นเล่นกับ Senna ใบที่สองที่มันขึ้นมือมาเนี่ยก็ kill enemy แล้วก็ลบสอง enemy this round โอ้ my god เก่งจัง